สวัสดีค่ะ เมื่ออยู่ในช่วงฤดูฝน และกำลังจะก้าวสู่ฤดูหนาวในโอกาสข้างหน้า โรคไข้หวัดใหญ่กำลังจะมานะคะ ที่นี่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่ามะพลา มีกิจกรรมในการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะคะ เชิญค่ะ
เป็นโครงการนะคะฉีดไข้หวัดใหญ่ประจำปีนะคะ ที่เรามีการทำกันทุกปี เราจะเน้นกลุ่มเป้าหมายนะคะอันแรกนะคะผู้ป่วย ผู้ป่วยหอบหืดนะคะ อันที่สองโรคหัวใจ หลอดเลือดสมองไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งรับเคมีบำบัดเบาหวานปอดอุดกั้นเรื้อรัง ผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป เด็กนะคะตั้งแต่ หก เดือนจนถึง สอง ปี หญิงมีครรภ์หญิงมีครรภ์ตอนนี้นะคะ เราจะให้รับบริการที่โรงพยาบาลหลังสวนนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ บุคคล บุคคลที่มีน้ำหนักอ้วนตั้งแต่ หนึ่งร้อย กิโลขึ้นไปนะคะ ผู้พิการทางสมอง เอช ไอ วี แล้วก็ทาลัสซีเมียนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเราวันนี้เราได้ยามาทั้งหมดนะคะ สองร้อยแปดสิบห้า โดส เอ่อ แล้วก็ก็ได้บอกไปแล้วว่าจำแนกตามกลุ่มต่างๆที่ได้กล่าวไปแล้ว
จริงจังมากเลย
มาเที่ยวนั่งรถนะ
วัดอย่างเดียวนะเมื่อกี้เอ่อ อาจารย์ยังไม่ได้
อืม พิมพ์เจ็ดที่ต่อ
เอามาช่วยหมอเทรพสตฉีดยาวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ หมู่เก้าค่ะค่ะแล้วก็มาวัดความดัน ชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดเอวค่ะสวัสดีค่ะ
นอกจากการฉีดวัคซีนแล้วไข้หวัดใหญ่ทุกสายพันธุ์ สามารถป้องกันได้นะคะ เริ่มจาก หนึ่ง ปิดปากปิดจมูกเมื่อเวลาไอหรือจาม สอง ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ สาม เลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่ เลี่ยงที่แออัด และเลี่ยงที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกค่ะ สี่ หยุดผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่แล้ว สมควรหยุดเรียน หยุดทำงาน และหยุดการเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนทุกชนิดนะคะ
ค่ะ วันนี้รพสตท่ามะพลาก็ รณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ประจำฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรุปวันนี้เราก็ได้ตามเป้าหมายนะคะ สองร้อยแปดสิบห้า รายก็ บางมีบางรายค่ะที่ ไม่ได้มาเนื่องจาก มีธุระจำเป็นหรือว่าติดไข้นะคะ ก็ทำได้ไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก สองร้อยแปดสิบห้า รายก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ รายนะคะ ที่เข้ามาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลค่ะ ที่อสมนะคะ และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับการรณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำฤดูกาล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ทางเราได้ดำเนินการเสร็จสิ้นภายในวันนี้ แล้วก็ติดตามที่เหลืออีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เสร็จภายในตุลาคมนี้ค่ะ